ท่านผู้ชมคะนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะมื้อนี้ก็มาพบกับ Saosurin papearn ในต่างแดนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะปุ๋ยเดินนะคะ มาป่าฝั่งทางนี้นะคะ แล้วก็หน้านะคะ ข้างในเนี้ยนะคะ เอ่อ เขาน่าจะเลี้ยง แกะ <laughs> ไม่แกะก็แพะเนี่ยแหละนะคะ นี่เห็นไหม คือปุ๋ยเดินมาไกลมากนะ แล้วนี่นะคะด้านหลังตรงนู้นนะคะมีสวนค่ะนะคะซึ่งปุ๋ยไม่เคยผ่านมาทางนี้เลยนะน่เป็นสวนผลไม้ไม่รู้ว่ามีต้นอะไรบ้างนะ แต่ว่าเมื่อกี้นะคะก่อนที่ปุ๋ยอ่ะจะถ่ายจะถ่ายทำคลิปอ่ะ มีคนรู้จักนะคะ <laughs> ขับรถผ่านไปแล้ว เดี๋ยวปุ๋ยต้องถาม ว่าใช่สวนเขาหรือเปล่านะคะ อันถ้าใช่สวนลูกค้าเนี่ยนะคะเดี๋ยวสิพาไป <laughs> เนี่ยเห็นไหม เห็นไหม คือสวนเขาใหญ่มากค่ะนะคะมีแต่ผลไม้ทั้งนั้นเลยที่แน่ๆต้องมีลูกแพรมีแอปเปิลแน่นะคะ ไม่รู้มีต้นอะไรอีกหรือเปล่านะคะปลูกเยอะ มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะนะคะมาเข้าป่าย่างกัน <laughs> ย่างเล่นย่างเล่นนะคะ อันเอาม้ามาซองโตนะคะบาหันปล่อยมือนะคะเพราะว่าบางทีมันก็จะมีคนเขาแบบ ทำการเกษตรผ่านไปผ่านมาด้วยนะคะ หรือก็อาจจะมีคนเขาเดินนะคะ เดินออกกำลังกายเดินเล่นนะคะ เดี๋ยวจับไม่ทันนะคะไม่กล้าปล่อย บิ๊กสตองค่อนข้างจะดื้อ ต่างคนต่างงาน <laughs> เดี๋ยวนะคะนกเป็ดน้ำ นี่นะคะท่านผู้ชม หน่อไม้หน่อไม้นะคะจอบมาหลายปี ดูนะคะ มีหนอนะคะประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะคะหนอจูด ส่วนอันกกเกาทางนี้นะคะมีอยู่หนอเดียว เห็นว่าปลูกมาตั้งหลายปีนะคะ มันไม่ค่อยป้องนะคะ อยู่นี่ก็ได้ เนี่ยเดี๋ยวอันคำคำบะจ้าหักเพิ่นเข้าสวนนะคะปุ้ยจะอันจะขอนะคะต้นราสเบอร์รี่นะคะ เพิ่นไปปลูก นี่นะคะ ดงราสเบอร์รี่สวยมากค่ะนะคะ เราก็นะคะ จะเดินนะคะ ไปทางโน้นนะคะ ดูนะคะ ทิวทัศน์นะคะ เห็นบ่อเนี่ยนะคะ จะไปหาเบิงนะคะ ว่าลูกพุ่นนะคะ มันออกในยังนะคะ มากับเจ้าบิ๊กตองนะคะ มันก็แบบควบคุมยากนะคะ ปีนี้นะคะ เดินเล่นกับหมาสองตัวนะคะ ครั้งแรกเลยนะคะท่านผู้ชม ฟังเสียงนกออเดอร์พี่น้อง ดูนะคะ ต้องเราต้องเดินสำรวจนะคะ จะเดินดูว่าตรงไหนที่เขาปลูกต้นทานตะวันนะคะ ปีนี้ <laughs> ดูนะคะ แถบนี้แบบ เป็นพื้นที่นะคะ ที่เขาทำการเกษตรทั้งนั้น เราก็มาเจอนี่นะคะ กระถินฝรั่งเห็นบ่เนี่ยนะคะ เห็นไหมดูนะคะ ลักษณะดอกมันเนี่ยนะคะ ดอกม่วงๆนี่แหละนะคะ นี่แหละที่พากันเรียกว่ากระถินฝรั่งเนี่ยค่ะ ยอดกำลังสวยต้นอันนี้นะคะ ดอกมันสีเหลืองๆนะคะ กลิ่นนะคะ คล้ายกับดอกสโนเลยค่ะท่านผู้ชม <laughs> ต้นนี้ยังนี่นะคะ เบิ่งลักษณะใบต้นมันนี่นะคะ เนี่ยค่ะดอก เผื่อใครรู้จักนะคะ ถ่ายให้ชมนะคะ นี่นะคะน่าล่ะ น่าล่ะก็เล่นน้ำ เราเดินกันแบบว่าเลาะเลาะแม่น้ำมาเนี่ยแหละนะคะ บิสตองนะคะ ไม่ให้มันหลง <laughs> ให้ลงไปแค่กินน้ำเลย บิสตองก็ให้ดื่มน้ำนะคะ ไม่ปล่อย มันขี้ดื้อ เส้นเตะบิกตอง แล้วปุ๋ยก็เจอนะคะ นี่นะคะ ต้นสะเดาฝรั่งนะคะท่านผู้ชมเน่ๆๆนะคะ ปีแรกที่ปุ๋ยเจอ เนี่ยนะคะกำลังยอดสวยเลยนะคะ บางคนก็กินบางคนก็ไม่กินนะคะ บางคนก็ว่าอัน กินเยอะนะคะ ก็จะมีพิษสะสมนะคะ ก็นะคะ ธาตุลมแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะนะคะ บางคนอาจจะกินได้ไม่แพ้ บางคนอาจจะกินแล้วแพ้นะคะ ที่แน่ๆนี่มันน่าเก็บเอาไปหมักอันทำยาฆ่าแมลง เห็นไหมมันสวยมากไม่มีแมลงนะคะ แบบว่าอ่าเข้ามาใกล้เลยดูลักษณะใบนะคะ ดูท่านผู้ชม ไม่มีอะไรมากินมันเลย <laughs> เพราะว่ามันขม ให้บิ๊กตองนะคะ ลองแล้ว <laughs> เราเดินดูเรื่อยๆค่ะ นี่ก็ต้นสะเดาอ่านะคะ ป่าแถบนี้ปุ๋ยไม่เคยเดินเข้ามาเลยนะคะ <laughs> ปีนี้ก็เลยเพิ่งนะคะสำรวจก็เห็น เป็นต้นเล็กอยู่ ดูลักษณะใบมันกำลังปงค่ะ จากแล้วเดี๋ยวปุ๋ยอันได้ปลูกบักเขือปุ๋ยสีอันเก็บเอาไปเฮ็ดยาฆ่าแมลง อันนี้ก็กินได้นะคะนี่นะคะ ไอใบนี้นะนะคะ ซื้อว่ายังกระจำว่าไร <laughs> ดูนะคะ เห็นไหมนี่นะคะ ฝรั่งก็เฮ็ดคลิปเด้อนะคะ อันใบพักตัวนี้นะคะ เป็นผักป่านะคะ กินได้สะพานนะคะ ข้ามแม่น้ำตรงนี้นะคะ ดู นี่นะคะ ถือว่ามาย่างเหรียญย่างเที่ยวกับปุ๋ยค่ะท่านผู้ชม ดูปุ๋ยก็อยู่อ้อมล้อมธรรมชาติเห็นไหม บ่อน้ำใสกิ้งพี่น้องเอ้ย ไปทางไหนดีนะคะ <laughs> มื้อนี้สิสำรวจมัดสุดทาง เบิ่งงัวเบิ่งงัวพี่น้องเอ้ย บัวจะวิ่งไล่ขวิดเราไหมเนี่ย <laughs> ดูบัว เดินไปทางนี้ดีกว่า ติดน้ำอีกคือเก่านะคะ เห็นไหมนี่นะคะ ดอกนะคะขาวๆนี้นะคะ อ่า เขาเก็บเอาไปทำชากันนะคะท่านผู้ชม โอ้ บิ๊กตองนี่ นะสวยมาก